โอเคครับ ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผม ViewSan นะครับอ่าสาเหตุที่ผมไม่ได้ลงคลิปเมื่อวานคือผมติดธุระนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนเล่นอ่า Allain แบบ No Ego สไตล์ผมนะครับ ผมก็จะมีไอเทมขึ้นประมาณนี้เลยนะสำหรับเกมนี้นะครับ แล้วก็ rune ก็จะเป็นอ่าเลสปิริตแล้วก็คอนะครับ อย่างละสิบเม็ดแล้วเนาะพลังแฝงก็จะตามรูปที่ผมขึ้นไว้เลย ก็มาดูกันนะครับว่าตานี้ผมจะเล่นเป็นยังไงนะครับ ก็ช่วงเล่นเป็นทางด้านของชาลอตนะครับเกมนี้ ก็ต้นเกมก็ อ่าตีตีไปก่อนนะครับ เพราะว่าต้นเกมเนี่ย ตัวเราได้เปรียบเขาอยู่แล้วนะครับ ถ้าเขาเข้ามา trade เราตรงๆเนี่ย เราฆ่าเขาได้แน่ ถ้าเขายังไม่สีนะครับ หรือเขายังไม่มีของเนาะเพราะว่าอย่างที่บอกเนี่ยชาลอตมันมีจุดเด่นตรงที่อ่าวิ่งไวนะครับ มีความคล่องแคล่วสูงนะครับ ซึ่งเราต้องมีของในการ burst เขาตายในชุดเดียวนะครับ เราถึงจะเล่นได้ง่ายเนาะ
それだけが、抗うことだけが、俺が今ここにいる理由だからだ。
อ่าต้นเกมเราก็อ่าพยายามเคลียร์เคลียร์ creep นะครับให้ได้ประมาณ ให้ได้สามตัวตลอดเนาะก็จะเวลสี่ทันนะครับ แล้วก็ไปเติมเลนล่างเพื่อไปเอามังกรนะเพราะว่า buff มังกรเนี่ยคือ buff ที่ต้นเกมดีสุดแล้วนะครับ ก็ไปเติมเพื่อนเลยนะครับ
刃が込められたものは相手の魂にまで届く。
อันนี้คือฝั่งตรงข้ามเขาเปิดมังกรแล้วนะครับ ผมก็ต้องเข้าไป fight เนาะโอ้โหเหมือนทีมผมจะดึงมาได้นะครับ ก็เก็บเคสไว้ได้หนึ่งตัวผมก็โดดใส่คิกซี่นะครับ ก็พยายามตีคิกซี่ไปนะ โอเคครับตีคิกซี่ตีคิกซี่กดเดทไป stun ยกสามสยองขวัญครับจังจังหวะนี้เพื่อนผมซอยยับแล้วผมผมไม่ตายนะครับถอยมาก่อนนะครับ เพราะว่าผมกลับมารีเลือดก่อนนะเดี๋ยวผมจะตายนะครับ เดี๋ยวมันจะไม่คุ้มเนาะทีมผมก็น่าจะไหวอยู่แหละโอเคครับผมก็จะกลับบ้านเนาะ พอกลับอ่ามารีเลือดอะไรเสร็จแล้วก็มาเคลียร์ wave นะครับผมมี creep ตัวไหนรีบ เคลียร์ได้เคลียร์หมดเลยนะครับ ให้รีบเก็บให้หมดนะครับ เราจะได้อ่า item ได้เร็วแล้วเราจะรวยนะครับผม มีอะไรฟาร์มได้ก็ฟาร์มนะครับ พยายาม trade เงินกับเพื่อนด้วยนะ ถ้า trade ได้นะครับ เหมือนฝั่งตรงข้ามเขาจะขึ้นบนมาสองนะ เขาน่าเดี๋ยวเขาน่าจะเอาเป็น dark นะครับผมก็ พยายาม save ในป้อมไว้ก่อนเพราะว่าคีร่าเนี่ยเป็นอีกหนึ่งตัวละครนะครับที่ มันสามารถเอาคาป้อมได้นะครับ แต่เมื่อกี้คือเขาเสีย ulti ไปแล้วนะ เอาคีล่าหายเหรอ ชาลอตตัวเดียวเหรอ โอเคครับตีชาลอต เอาตีคีล่ามันจะอยู่ในพุ่มนะครับ โอเคผมโดดไป ดีนะครับคีล่าไม่มีสองเนาะ พยายามตีคีล่าไป โอ้ถ้าเสียดายนะครับ ถ้าผมมีเดทได้เก็บคีล่าได้นะ โอ้โห แต่ไม่เป็นไรนะครับ เพื่อนเรามาช่วยก็เลยปิด damage ได้นะครับ
Ulti ใส่มัน ulti ใส่มันสวยเพื่อนสวย
เฮ้ยนี่เธอทำไมถึงมี skin นี้อ่ะ
เพราะเราซื้อไอดีจากเพจนี้มาเพจนี้เลยแอดมินต้น TP เจ็ด เพจซื้อขายเกม อาโอ วีที่มีผู้ติดตามมากถึง สองแสนคนมีไอดีให้เลือกราคาเริ่มต้นเพียงสามสิบบาทฮีโร่เยอะ skin rare rune ครบพร้อมลง rank และยังมีบริการรับซื้อไอดีราคาร้อนจ่ายปุ๊บรับเงินปั๊บอีกด้วยแรงดีรีวิวเยอะสนใจติดต่อทางเพจได้เลย
Mello Topup บริการรับเติมเกมออนไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติม อาร์ วี ง่ายๆเพียงใช้แค่ Open ไอ ดี เท่านั้น แถมเกมอื่นก็ยังมีโปรโมชั่นสุดคุ้มไม่แพ้กัน สามารถติดตามข่าวสารได้ที่เพจ Mello Topup และใช้บริการได้ที่ LINE แอด Mello Topup แอด LINE Mello Topup มีแอดนำหน้าด้วยนะ อ่าแล้วเหตุผลหนึ่งที่อ่าที่ผมไม่ชอบชาลอตนะครับ คือตัวมันวิ่งไวนั่นเองนะครับผม ผมไม่ค่อยชอบตัวมันสักเท่าไหร่ เพราะว่าถึงแม้มันจะไม่ออกรองเท้าต้านซีซีนะ มันก็หลบ skill หนึ่งผมได้นะ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันแบบ มันโดน stun แบบยังไงวะทุกคน คือมันไม่ได้นานอ่ะเออ คือมันแค่แป๊บเดียวเอง แล้วผมก็เลย burst เขาไม่ตายนะครับ ชาลอตอยู่กลาง ผมน่าจะตีบนได้นะครับ ตีบนได้ตีเลยนะ รีบตีเลยครับผม ก็เลนล่างเขาก็เจ็บกันหมดนะ แถมเมื่อกี้ชาลอตเลนกลางเหมือนจะเจ็บด้วย ผมก็ดันป้อมบนมาฟรี ถือว่าสวยนะครับ อันนี้ผมก็มาดักพุ่มนะ เผื่อคีร่าเข้ามาผมจะเก็บเขาได้นะครับ ผมก็รอดักเขาก่อนนะครับ เพราะว่าการดักเนี่ยเป็นอะไรที่ดีมาก เพราะฝั่งตรงข้ามมันจะไม่ได้ตั้งตัวนะครับผม แต่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเขาไม่โผล่ map นะครับ คีร่าเขาลงไป เลนล่างนะผมน่าจะไปตีมังกรเนาะ ซึ่ง ผมก็นึกว่าแม่งจะขึ้นมา แต่แม่งก็ไม่ขึ้นมานะครับผมก็เลยทำการเคลียร์ wave กลางนะครับผม โหแต่คีร่าเลือดน้อยว่ะ นี้ผมต้องไม่น่าได้นะครับ ต้องกลับไปบนอยู่ดีเนาะ เพราะว่าชาลอตเนี่ยมันจะดันป้อมเราแตกนะ เพราะว่า wave เนี่ยมันเข้านะครับผม ก็เลยต้องกลับมากันเนาะ อันนี้ก็โดดไปก่อนนะครับ เผื่อเราจะสู้ได้เนาะ เนี่ยทุกคนเห็นป่ะผมแบบพยายามจ่ายซีซีไปนะ มันก็ยังไปได้อยู่ ผมก็งงเหมือนกัน โอเคครับ ฝั่งตรงข้ามคืออ่าไม่เล่นอะไรกับผมเลยนะ นี่ก็เสร็จโจรนี่ครับ ดันได้ดันนะครับช็อตนี้ โหดันได้ครึ่งเดียวเองว่ะ ฝั่งตรงข้ามก็ขึ้นมาสองแล้วนะครับผม ก็พยายามหนีเนาะ แต่ที่แน่ๆคือชาลอตตัวมันวิ่งไวนะครับ ดูดูมันวิ่ง โอ้โหมันมาถึงผมแล้วอะไรวะ โอ้โหแล้วฝั่งตรงข้ามมากี่ตัววะเนี่ย มาสามตัว โอ้กูตายครับคนไทยกูรอดก็บ้าแล้ว อะไรวะน่ะ โอเคครับพอเกิดมาก็มาทำ wave บนนะ เอาเอาจริงๆอ่ะก็สลับเลนก็ได้นะครับ ตอนนี้นะ เดี๋ยวผมต้องเดินดักก่อนนะครับ ไม่ก็ทำ wave นี้แล้วค่อยไปเติมเพื่อนนะครับ
ระวังพุ่มไม้ด้วย รวมตัว それだけが抗うことだけが俺が今ศัตรูเวทป่าเราแล้ว 考えることは人間の一番強い力だ。どんなどんな昨日とよりも
ไอช็อตนี้ก็คือช็อตที่ผมพลาดนะครับ หรือว่าเรียกสั้นคือผมโยนนั่นเองนะครับ ผมเลือกที่จะโดดสลิมนะครับ แล้วคิกซี่มันก็ยกผมนะครับ ตามสูตรเลย ผมไม่ชอบคิกซี่ก็ไอไอตรงนี้แหละคือ ไอการที่แม่งเจอคิกซี่อ่ะ เวลาผมโดดเกาะใครใช่ป่ะ ถ้าคิกซี่มันอยู่มันจะยกผมเว้ย แต่ถ้าผมไปแบบล็อกคิกซี่ใช่ป่ะ พอ late game อ่ะมันมีแข็งเว้ย แม่งก็จะแข็งแล้วผมก็ทำอะไรมันไม่ได้นะครับ นี่ก็จะเป็นเหตุผลที่ผมไม่ชอบคิกซี่นะครับผม นี่ครับก็มาเคลียร์ wave อะไรนะ เพราะว่าตอนนี้ wave แบบมันเข้าบ้านเราแบบหนักมากเลยนะครับ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เชียร์ผมการ wave ล่างไม่ทันนะครับ ก็เลยโดดใส่เนาะ โอเคครับ ชาลอตน่าจะพลาดนะ โอเค แล้วผมสตาร์เบอร์ตีไม่กีล่าพุ่งเข้ามาอย่างนี้โดนผมฟันไปดิ ตายเลยครับ เอ้ย อย่าตายนะ ฮัลโหล อย่าตายนะ ตายดิ เออ สวย ไอ้เหี้ยดีนะ ผมยังไม่ตายนะครับ ยังพอฟันได้นะ ก็ยังถือว่าสวยอยู่นะครับ และทีมผมก็มาเติมนะครับ ก็ได้ไปประมาณนี้เลย ก็ถือว่าสวยมาก เป็นการเล่น no ego ที่แบบฆ่าได้ตาย ฆ่าได้ตายนะครับ ก็ถือว่าไหวอยู่นะ
それだけが抗うことだけが俺が今ここにいる理由だからだ。
เดี๋ยวเราต้องไปเคลียร์ wave ล่างนะ เพราะว่า wave ล่างมันจะเข้านะครับผม โอ้โห แต่คิกซี่แม่งโผล่ว่ะ เชียร์ชาลอตด้วย โอเคครับ เป็นไปได้ต้องเก็บสักตัวนะ โอเคครับ ได้คิกซี่ ถ้าพอสู้ชาลอตน่าจะไหวอยู่นะครับ โอ้โห เหี้ยแต่ฝั่งตรงข้ามแม่งรุมว่ะ ชาลอต โอ้โห ตายเถอะ โอ้โห แม่งไม่ตาย อีลินเข้ามาสวย ได้ปะ สวยครับ ดีนะครับ ยังเก็บได้ เกือบตายแบบ เกือบไม่คุ้มแล้วนะเมื่อกี้ เกือบหนึ่งเลขหนึ่งนะครับ แต่นี้หนึ่งเลขสองนะครับ ยังคุ้มอยู่เนาะ อันนี้ผมก็มาทำ wave ล่างนะครับผม ก็ เพื่อทำให้ทีมเราได้เปรียบครับ ตอนนี้เลนกลางก็บวกกันแล้วนะครับผม ก็ ถือว่าสวยนะ เพราะว่าการที่เราทำ wave ล่างเนี่ย ทีมเราจะเล่นง่ายนะครับผม แถมเราทีมเราสามารถไปโซน dark เนี่ยได้ดีขึ้นด้วยเนาะ ตอนนี้คือคีร่าก็อยู่นี่นะ เป็นไปได้ผมจะเก็บคีร่าฝั่งตรงข้ามนะครับ เก็บพอเก็บ stack แล้วเข้าไปสตาร์เบอร์ตีมกดเดนะครับ โป้งสวยเก็บมาได้นะคนปกติเล่น Allain เขาไม่ล้วงคีล่าหรอกนะครับเพราะว่าคีล่าเนี่ยมันแก้ทาง Allain นะครับผมแต่สำหรับผมเนี่ยผมชอบฆ่าคีล่ากับพวกนาคอสอะไรอย่างนี้มากเลยนะครับ ก็ถ้าเรียง skill ถูกๆก็จะสามารถฆ่าได้นะครับผม อันนี้ผมก็ ตายนะครับโดนชาลอตเข้ามาเติมเนาะก็ถือว่าเป็นการล่อให้เพื่อนเล่นนะครับ เพราะว่าชาลอตเนี่ยมันทุกคนถ้าทุกคนดูใน map เมื่อกี้นะคือชาลอตมันไม่กลับบ้านนะครับผม ทีมเราก็น่าจะดันบ้านได้ชิวๆเลยนะ เนี่ยทุกคนดูชาลอตมันเคลียร์ wave นะครับผมมันไม่ยอมกลับบ้านนะผมก็ไม่เข้าใจว่ามันไม่กลับบ้านนะครับ ในทีมเราก็ตีป้อมเลยนะคุณก้องซอยเข้าไปนะครับตอนนี้ผมก็มากับคุณก้องกับเบคอนนะครับก็ตีป้อมชิวไปนะครับชาลอตยังไม่กลับบ้านเลยนะโอเคแต่ตอนนี้ชาลอตน่าจะฮิวแล้วนะครับน่าจะกลับมานะโอเคแต่น่าจะช้าไปแล้วนะเพราะว่าทีมผมเนี่ยไม่เอาสุดจัด อ่าซอยซอยซอย โอเคครับน่าจะจบแล้วนะก็ชิลไปนะครับเกมนี้ก็ ถือว่าไวนะเกมนี้จบไวมาก ก็ชนะแบบ easy เลยนะครับผมก็เป็นการเล่น Allain แบบ อะไรนะทำเน้นทำ wave เน้น เน้นฆ่าฆ่าถ้าจะตายก็ต้องฆ่าให้ได้ก่อนนะครับผม ก็ถ้าจะตายก็แนะนำให้ฆ่าสักตัวก่อนก็ได้นะครับหรือพยายามไปล้วงตัวคีย์ฝั่งตรงข้ามอย่างคีล่านะครับพอ การที่เราไปฆ่าคีล่าเนี่ยก็จะทำให้ ฝั่งตรงข้ามไม่มีป่าในการเดินเล่นนะครับผมก็จะประมาณนี้เลยสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับสำหรับที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่อง ViewSan ด้วยนะครับสำหรับคลิปหน้า จะเป็นคลิปอะไรก็อย่าลืมดูกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้แหละครับขอบคุณครับ